นะครับซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอดอนเจดีย์เลขาธิการเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าอาวาสวัดดอนเจดีย์ครับได้อาจะสวดมนต์ข้ามปีขึ้นที่ศาลาการเปรียญด้วย
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับก็วันนี้ผมจะอยู่กับผมกับ Smile kun แก้ว ก็ วันนี้ผมจะมาสอนทำปกคลิปนะครับปกคลิป
พิธีสวดมนต์นะครับเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับรวมถึงพาหุงมหากา
คลิปของ channel ของคุณเองนะครับ
เริ่มตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกา19
ก็อื่นต้องมีนี่ครับ
นาทีไปจนถึง
<coughs> ชื่อเก่าของมันคือ Live Camera นะครับ
วันขึ้นปีใหม่เช่นกันครับและทั้งนี้ครับโดยที่
กดเข้าไปเลยแล้วคุณต้องมีเตรียมรูปของคุณที่คุณจะเอามาทำเป็นปกคลิป
วัดมะนาวครับที่ตำบลชำเอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับพระครูสิริธรรมมาภินันท์นะครับหรือว่า
สมมติผมเอานี้
หลวงตาแดงเจ้าอาวาสนะครับได้
แบบคุณก็ทำสีเรียบร้อยนะครับให้สวยงาม
จัดมนต์ข้ามปีภายในวิหารของหลวงพ่อโบยซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดเกจิชื่อดังแห่งลุ่มน้ำท่าจีนนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาโดยที่จะมีร้านอาหารคาวหวานแล้วก็ร้านเครื่องดื่มกว่า
จะเอานี้นะครับ แล้วคุณก็ไปที่ตัดถ้าคุณจะใส่รูปภาพอีก
20 ร้านมาเลี้ยงฟรีพร้อมกับแจกจ่ายวัตถุมงคลหลวงพ่อโบยย้อนยุคนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินขี่สิงขี่ไก่หรือว่าขี่เต่าขี่โครวมถึงขี่พญานาคให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีครับคราวนี้สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่
ก็ใส่ไปครับจะเอาอันไหน
31 ธันวาคมและ 1 มกราคมซึ่งก็จะได้รับแจกรูปหลวงพ่อโบย
โอเค
ที่ใส่กรอบหลุยสีทองขนาด 10 คูณ 20 นิ้วด้วยนะครับคราวนี้ส่วนของวัดเถนพลายที่หลวงพ่อสีชมพูตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันโดยที่พระครูพิสุทธิ์นะครับรัตนาภรณ์ซึ่งเป็นเจ้าวาดก็จะจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีภายในพระอุโบสถพร้อมกับแจกกำไลข้อมือริบแบนนะครับหรือว่ารวมถึงกระปุกออมสินสีชมพู
GG เลยครับเจออย่างนี้ GG ก็แต่งตามใจชอบเลยครับจะแบบไหน โอเค แล้วก็เขียนไปจะเขียนอะไรก็ได้ครับ
สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ 1 มกราคมก็จะได้รับแจกพระพุทธรูปสีชมพูขนาด
นี่ผมเพิ่งอัปเดต
5 นิ้วเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับคราวนี้ในส่วนที่อำเภอสองพี่น้องพระครูสิริวัฒน์วิสุทธิ์เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องเจ้าอาวาสวัดสองพี่น้องโดยที่พระอารามหลวงพระครูวิสุทธิ์นะครับเรียกว่าพระครูวิสุทธิ์วงศาจารย์หรือวิเชียรอนุโมทยานะครับซึ่งปริญญาธรรม 9นะครับซึ่งคณะกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือรองเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งเจ้าอาวาสวัดท่าจัดนะครับซึ่งมีพระครูพิพัฒน์สุวรรณสุนทรเจ้าเรียกว่าเจ้าคณะตำบลสองพี่น้องเจ้าอาวาสวัดร่มโพทองร่วมกับนายวิโรจน์ธนูวัฒนานายกเทศบาลของเมืองสองพี่น้องก็จะจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันที่
ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค
31 ธันวาคม 2558 ตั้งแต่เวลา 22:30 น.ถึงเวลา 1:30 น.และวันที่ 1 มกราคม 2559 รวมถึงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่
นี่แล้วกันโอเคครับได้แล้ว
1 มกราคมซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่โดยที่ทางเทศบาลเมืองสองพี่น้องก็จะจัดให้มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ก็คุณก็กด ถูกไปเลย นี่โอเคครับสวยสวยเลย กดที่ ทำมุมขวาล่างครับบันทึกแล้ว
และท่านผู้ฟังครับที่วัดหนองสลักใดตำบลสระแกรโทอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีครับก็จะจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีตั้งแต่เวลา
นะครับมันก็ อยู่ในแกลเลอรี่เรา <coughs> ก็เดี๋ยว part หน้าผมจะ สอนวิธีใส่แล้วกันนะครับ
19 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปครับจนถึง
งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ
รุ่งเช้าวันที่
สวัสดีครับ
1